ครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราอยู่หนองบัวลำพูนะฮะเดี๋ยวน้องๆพาเราไปทานข้าวเนี่ย ขับรถตามหลัง ไม่รู้มีวิวคอนเทนต์เปล่าเพื่อนๆเราทำวิวตอนออก ในอำเภอเนาะแล้วเดี๋ยวหน้าร้านถ้าวิวสวยๆแล้วเราอาจจะมีวิวฝากเพื่อนๆนะฮะ เมืองเล็กๆนะครับมากินมื้อเที่ยง โอเคน้องๆเราพามานะครับโอ้เป็นร้าน สีนวลลาบก้อย ทางร้านไม่มีนโยบายออกใบเสร็จให้เปล่าให้เนื่องจากเกิดความเสียหายทางภาษี ชัดเจนเลยอ่ะ เมนูเยอะแยะเลยเพื่อนๆอ่ะบรรยากาศหน่อยนี่กำลังปรุงกันอยู่แม่ครัว เราก็ เดินชมเมนูหน่อย ดารามาเที่ยวเยอะเลยเนี่ยพี่บินก็มา ใครรู้จักมั่งจากรายการเส้นทางเศรษฐี ร้านก็ดังเลยเนี่ย ร้านสีนวล อ้าว วันนี้ เมนู แนะนำ เปิดทุกวัน รับทำข้าวกล่อง ครับเมนูแนะนำ ก็ตามสั่งเฉลี่ย60 บาทนะเพื่อนๆมีเนื้อมี เยอะแยะเลย ตำแนวอีสาน บรรยากาศนี่ส่องร้านหน่อยส่องร้านหน่อย ร้านก็ง่ายๆนะเพื่อนๆเนี่ย ให้ลมมัน โล่งๆนะลมมาก็แม่ครัวไม่ร้อน ติดถนน นี่ฮะร้านสีนวล ลาบก้อย บรรยากาศ เพื่อนๆต้นไม้ สวยงาม นี่ ตรงนี้เราก็เพิ่งเที่ยงพอดีนะ เดินชมบรรยากาศ รอบๆมีซุ้มด้วยเพื่อนๆมีซุ้มนั่ง เพื่อนๆเลือกได้ซุ้มนั่ง โอเคเดี๋ยวเรามาดูเมนู อ่ะ ตัวเรานะครับ เดี๋ยวป๋าจอร์จจะมีช่อง YouTube อ่ะไปกินไปเที่ยวแต่ละร้านทั่วประเทศเราก็มีคอนเทนต์ที่ตำบักบุ้งตำปลาร้าเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ผักก็จัดเซตสวยมาก โอ้ เซตผักเพื่อนๆโอ้กระเทียมนะเพื่อนๆเอ้ยของแท้
เสียเข้ามา
อ่ะโอเคโอเคอ้าว
จอมเข้าเอส
เดี๋ยวเรามาดูโอ้บรรยากาศ โล่งดีนะเพื่อนๆนี่มุมห้องน้ำ นี่ตรงซิงค์น้ำ โล่งๆแบบ โอ้เสาเพื่อนๆเสา หลังคามุงจาก นะ safety ความร้อนได้ มุมแม่ครัว โอ้ เสาไม้เบลอเลย ก็มีก๋วยเตี๋ยว เป็นรถโมบาย ก๋วยเตี๋ยวเป็นรถโมบาย นะ ก๋วยเตี๋ยวรถโมบายอ่ะเราก็ต่อโต๊ะตรงนี้ มาเพื่อนๆลาบสุกอ่ะ ลาบสุกแล้วก็นี่ตำแตงตำแตง